จับมืออ่ะจับมือไอรินค่ะจับมือไอรินไว้จับมือไอรินไว้ถ่ายรูปคู่กันยิ้ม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 เออน้องโมทำหน้าเฉยทำหน้าเฉย
เน่
เดี๋ยวเลยถือพัดลมดิเออ
แล้วอย่าโอเค
โอเคจับมือไอรินไว้อ่ะนโม โอเค
นี
ตอนนี้อ่ยู่ที่ไหนครับนโม
วันนี้ดูที่จบกับลูกกระอาไอ องบัตเตอร์
นี่
เป็นไงคุณโบ
เก่งมาก
คุณโบเห็นหรือยัง
โอ้โห วันนี้นโมมากับใครครับพาไอรินมาเที่ยวใช่ไหมครับ
เย็นไป ไอดีมา
ว้าว
ไป
เก่งจังเลยลูก
ไปไปทางนู้นก่อนไปไปดูยีราฟกันดีกว่าไป ไปทางนู้นเลยไปขึ้น ไป นี่ดูหงกันนะขึ้นไหมอ่ะดูเดี๋ยวอ่ะไปไอรินขึ้นตรงนี้นะค่อยๆอ่ะ
ปีนขึ้นมาเลย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะค่อยๆยืดไอรินยืด อ่าเห็นอะไรเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
หงส์ลูกหงส์
โอ้โห
หงส์ หงส์ไม่ใช่ห่านนะ
ฉันเป็นหงส์ไม่ใช่ห่าน ไอรินเห็น ให้ประโมสอนภาษาอังกฤษ
บ้านใช่ไหม
งง
ดูเดี๋ยวน้ำมาแล้ว
ลูกหัวใจ
ไปค่ะค่อยๆโอเคไป
ปลาอยู่ดูยีราฟลูก
ลอยลิ้นด้วยค่ะจับแขนจับแขนจับแขนไอรินจับแขน
นึกมาปะอาจิมไปดูเดียว
ยีราฟโอเค
อ๋อนี่ไง
อาจิ เดียวเรา
เออ
ค่อยๆ
อ่ายื่นให้ยื่นให้ยื่นให้ใกล้ๆ เขาไม่ถึงลูก อ่าเข้าไป อ่า <laughs> เก่งมาก ดูไอรีนไอรีน ยื่นให้เลยลูก โอ้โห เก่งมาก
น้องโมยื่นให้น้องโมยื่นให้เขาไอรินยื่นยื่นนี้สิ ว้าว
เสียงดังมากลูก มาโม้พ่ออันหนึ่ง ขอบคุณครับ
เอาให้รูปหน่อยได้ปะ
ถ่ายคลิปอยู่
จับยา
นี่ทางนี้ทางนี้นะทางนี้ยืนอย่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 างนี้นะโมนะโมนี่นะโมดูนี่นะโมดู เอาอีกไหมนี่นะโมดูนะโมดู
ไม่ได้สูงแบบซาฟารีอ้วน นี่มันยีราฟตัวแค่นี้เองดูคอมันหนาแค่นี้
ซาฟารีสูงวะ
อะไร
เออ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายยิ้มหวานด้วย น้ำมนต์จะไปดูอะไรต่อคะ
เราจะไปดูมาเด็ก
รอไปดูม้าแคระก่อนไปดูลิงก่อนได้ไหมคะ ได้โอเค
เออ
พอลองตกบันได
พ่อเก็บนี่ก่อน
คิดก็ไม่ได้นะ
<laughs> อุ้ยโดนไล่แล้ว อุ้ยอุ้ยโดนเตะอุ้ย อ่าน่าจะใช่ จ้าเอ๋ เออ ไอรีนอยู่นู่นจับมือไอรีนไว้ลูก ดูทางด้วยลูก
เอาถ่ายฝั่งนี้ใช่ไหมมาน้ำโมมามาฝั่งนี้น้ำโมมานี่ลูกมา อันนี้นี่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 ไงหนูไปให้เขาสินี่
เอ้ยพ่อรออยู่ ระวังฟัน ไม่เอาไม่เอา
อ่ะ เบา มันไม่เบาๆกับเขาเลยอ่ะ กินสองอันเลยเหรอ
ไอรินชอบไอรินชอบยิ้มเลย ยิ้มหวานเลย
ใจจะล้มเลย
เหมือนไปลบเลยคุณมาดูคุณกัน
เอาไหม
เป็นไง
เหมือนไปลบเลยค่ะ
เอาไหมนี่ลูกเอาไหม
<laughs>
อะไรแม่ดูเยอะมากเลย
อ่า
โมโยนให้ดีกว่า
อย่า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 
เออโยนให้เขาดีกว่าเนาะเขาโดดมาใส่ไม่ได้ อย่างเงี้ย
เห็นไหม
ล้างให้ดีล้างก่อน
ไหนไหนค่ะเนี้ยคะ
อ่า
ผ่านไหมคะ อ่ะยื่นมือไป
อ่า
เก่งมาก
อ่าอันนี้มายายบีนี่ก่อน
โอ้โหแทรกกันเลย
โอ้
โอ้โหน้ำลายไหลด้วย น้ำลายหยดด้วย
โอ้ลูก น้ำเปล่าลูก
ทางนี้น่าจะน่ารักกว่า
ไอรินดูแบบเป็นสายอ่อนหวานอะสายคาเฟ่อะ
นี่
มานี่มาหาใคร
นี่
หาลีนี่ไง
ละมะ
มามา หาโนเร็ว
เออเขาชื่อลามะลามะหานโมเร็ว
ไม่กลัวมันหล่น
แม่แม่จับนโมเร็วเร็วมามามา
เออเดี๋ยว เออ
มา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 
หายลินกับนโมเร็ว
โอ้ยอันนี้อัลปาก้า
แทงแทงแทง มาหาลินแล้ว เออ โอ้โห
เร็ว
โอ้โหเร่งสุดขีด
เร็วเร็ว
เป่าให้ดู
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเขาทำท่าจีบสาว โมดูดิ เขายกขึ้นมาบังเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขากำลังจีบสาวเห็นไหม เอ้ย อ่ะนี่ตัวผู้ดู เขาทำท่าจีบสาวอยู่ นี่มองตาฉันสิอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม เขาเปิดไปแค่ตา โอ้ยเบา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  เบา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  ปีบาลาคาปิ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 บาลา คาปิบาลา เบาๆนะลูกเดินเบาๆ ทำเนียนทำเนียน เนี่ยเขาห้ามเข้าไปใกล้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาจองกล้อง
เห็นไหม
นี่น้องโมดู แต่นี่ทำไมดิ
นี่แล้วเขาหลอกนะเขายื่นมาแค่ข้อเดียวแล้วทำว่าถึงแค่นี้จริงๆมันออกมาได้สี่
นี่ทำไมดิ ที่ชอบที่เราไปใกล้ๆใช่ไหม
ไอรี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาทำเป็นออกแค่ครึ่งเดียว
จับยา
เออคาปิบาร่าอยู่ข้างหน้าไงเนี่ยอยู่นี่ไง
นั่งเจน
ชะนีเสียงดัง
จับยา
เหรอ
จับยาโตยังอยู่แล้ว
เออคาปิบาร่ารออยู่แล้วมามา
โมก็ชี้ทางอ่านอยู่ว่าจะไปไหนไปทางไหนดีลูก ขออ่านอยู่ ไหนนะโมไปทางไหน
อ๋อกินข้าวกินน้ำนี่เป็นไง ดูรูปสุดยอด
เราไปดูคาปิบาร่าไปทางไหนครับ คาปิบาร่าไปทางไหนครับ
มาไป
นี่ไปทางนี้ไหม
ไปไหน
ไปนู่น
ไปโอเคไหม
ทางนู้นโอเค
ผมก็เพื่อนกับยำ กับยาอยู่
โอเค ไอรีเริ่มแย่แล้วแม่ <laughs> ไอรีเริ่มคิ้วขมวดแล้ว ร้อนแล้ว นี่นกยูงก็มีตรงนี้ลูก
อุ้ย นกของจริงนะนายอะไรนะคะเข้าค่ะ อันนี้เสียเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่โอ้ยน้ำโมนี่ไง
ชอบ ยา
นี่นี่ค่อยๆค่อยๆให้
กับยากับยากับยา
เฮ้ยดูเขาอ้าปาก อ่าน้ำโมไม่เอาให้เดี๋ยวทำไมเขาค่อยๆเคี้ยวเห็นไหมลูก
ดูน้ำโมนั่ง
เอออ่ะน้ำโมลูกนั่งลูกกินก่อนเดี๋ยวเพื่อนลูก
นี่ให้ได้นี่ไง
กินให้หมดก่อนสิ
น้ำโมให้คาปิบาร่า ถ้าเหลือก็ไปให้ยีราฟ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
ว้าว
โอ้โห คุณโบบอกมือหน่อย เออก็ถ่ายวิดีโอ
ว้าว
ไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน กำลังเข้าสู่เข้ามาแล้ว ดูดูดู ไม่บอกบอกมือบอกมือบอกมือเออมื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 อ
นี่นะคะ
เออไปไปไปดูนี่อาเฮโปให้ยังไงนะโมทำได้ไหม
อ้าม โอ้โห
ไปดูจระเข้ไหม
ไอ้นี่ดูจระเข้ไหมลูก
ไปไหม ไปไหม
ดูไหม
ยิ้มหวาน
ให้ให้อาหารจระเข้ไหม
ไปไหมคะ ไปยิ้มหวานก่อน
หวานมาก
อันนี้ต้องให้ไอ้พ่อแม่ไอ้นี่จับมือ
ต้องจับมือไว้จูงมือลูก
เข้าใจไหมครับ อันนี้ห้ามปีน
เราเปลี่ยนไหน
ไม่ได้ครับแล้วนี่ล่ะ
ไม่ได้โน
อะไร ห้ามทิ้งขยะ ลงบนบ่อ
โมไม่เดินกับแม่เหรอ เดินตัวฉิวเลยเหรอโมไม่เดินรอเพื่อนเลยเหรอ เออนโมไอรินเรียกแล้วรอไอรินก่อน รอไอรินด้วย เร็ว
นโมรอไอรินก่อนครับ
รอไอรินก่อนไปไหนอะ งอนเหรองอนใคร
อะไรอ่ะ
งอนใคร
ต้องงอนอะไรสักอย่างแน่เลยอ๋อ
งอนใคร
ป้าโบป้าโบจะปัก
งอนใคร
แน่เลยงอน นี่อันนี้ก่อนระวังลูกก่อน
บิบบิมโอ้
มามามา
ไอ้บิบบิม ไอ้บิบ
เออยื่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เออ ขึ้นนะตอนมันกัดอ่ะอย่าลืมนะ
นะตอนพี่มันดูยากจังวะพี่มาพี่มันนี่หรอ
งัดอึด อึด
ฟ้ามันไม่ขึ้นดิ
เออ
โอเค คุณหมอบอกว่าหัวจะปวดพาลูกไปหมอจะ บอกว่าอยู่หมอจระเข้อยู่ ไปไปนั่งตรงโน้น
ให้น้องก่อนเป็นคู่เป็นเราพึ่งนะคะเรา
นะ
ลูกค้ารอเป็น
เอาเป็นคู่ให้เป็นคู่เลยถ่ายรวมด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะรอสักครู่
น้ำมนต์น้ำมนต์
ลืมมาว่าอยู่ในคนนี้เหรอ
อืม
จับให้ผมยัง ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย โอ้โหเก่งมากเลยน้องเลยคุณพ่อเรียกน้องน้อง
มอง
โมโม
โทร
โม โมมองกล้องหน่อย
โอ้ยนั่นแหละ
ค่ะคุณแม่เตรียมแบมือไว้เลยนะคะ เอาเอาไว้ เข้ามาอีกหน่อยจะได้เข้า อ่านะคะคุณแม่กำไว้นะคะจับไว้จับไว้
นะโม
เก่งมากหนูอย่าจับหางน้องลูกอย่าจับหาง
โมจับเขาเบา
น้ำมนต์ไม่ต้อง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 น้ำมนต์ปล่อยน้ำมนต์เฉยๆน้ำมนต์กอดอกไว้กอดอกไว้กอดอกไว้
น้องจับ ปล่อยให้น้องก่อนนะ ให้น้องก่อนนะคะห้ามจับ
โอเค
ใช่ไหม
ๆเฮ้ยเขาไซส์ด้วย
ดูดูดูพี่เก่งพี่เก่ง
อ่ะจะได้เห็นกายไอรินพร้อมกัน โอเคไอรินมองกล้องนี้ก่อนลูก
Three, two,
ลูกค้ากำกำปุก
one,
เอาแล้วเอาแล้ว
go!
เดี๋ยวกัน กันถือให้กันถือให้กันถือให้
อืม
โอ้โห
ว้าว
อันนี้ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง
เก่งเกิน
ตัวเองในนี้อ่ะน้องตัวเองในนี้อ่ะเห็นตัวเองกับไอรินไหม
ได้ ได้
ตอนนี้น้ำตอนนี้นโมอยู่ไหนตอนนี้นโมอยู่ไหน
ได
ดูไอรินเขาเห็นตัวเอง
นะโมระวังนะโม
คุณแม่เริ่มสนุกแล้วคุณแม่เริ่มสนุก
เริ่มเลย
คุณโบ แล้วลิงตัวนี้ โอเค
ไปไปไปหนู
ไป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 ละไปละ
อุ้ย อืมเลี้ยวผ่าน โอ้เสือดำเสือดำอู้ นั่นไง อุ้ยโชว์ตัวแล้วอุ้ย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 มันแยกเขี้ยวด้วย
ไม่แยกเขี้ยวเลยอ่ะ น้องโมอย่าใกล้นะ
ไม่ได้เลยนะดูดูอุ้ยอุ้ย
เนี่ยดูดิ
อันนี้โหดจริงอันนี้โหดจริง
ดูดิเขาจะมาจัดการนะเนี่ย
อุ้ยเดินดูดนม ทั้งคู่เลย
พรีเซนเตอร์วัวแดงต้องเข้าเลยนะ
โอ้โห เด็กสระบุรีกับเด็กปากช่อง นมวัวแดงต้องเข้าแล้ว
วันนี้เรามาที่สวนสัตว์อะไร สี
ไอ
ศรีอยุธยาไลออน
ไม่
ปาร์คนโมมาดูอะไรมั่งครับ
ไม่จะไม่จำลูกเจ๊
ลูกกับลูกเจี๊ยบเหรอ <laughs> แล้วนโมมากับใครวันนี้ มีใครมาด้วย มีใครนะ น้องอะไร
ไอ้
มีไอรีนด้วย
บ้า ไอ้นโมแม่
โอเค แล้วก็ป้าอะไร
ป้าไอ้
ป้าโม
ไอ้บ้าโบ
<laughs> ใช่
บ้าเจ้าไอ้ไอ้บ้าโบ
โอเค
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวอ่ะนโมบอกดิ เดี๋ยวคลิปหน้านโมไปไหนติดตามนโมด้วยนะครับ ใช่ไหมนี่บอกกล้องบอกกล้อง
อ่ะเหมือนเดิมโมบอกว่าอย่าลืม
อย่าลืมกดอะไร
ติดตามได้นะครับ
โอ
แล้วก็อะไร
บ๊ายบาย
้ ครับ
<laughs> มีไอรีนด้วยไอรีนด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มหวานบ๊ายบายส่งจูบด้วย
อันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย โอเค